สำหรับคลิปนี้เนาะข่อยกสิมารีวิวอีสานนครศิลป์พี่น้อง ในความที่ข่อยเบิ่งเมื่อคืนนี่ข่อยประทับใจตั้งแต่เพิ่นเปิดวงพุ่นละการเปิดวงของเพิ่นเป็นการโชว์ที่อลังการมาก แบบเป็นการโชว์ที่อลังการมากนะคะ โชว์เนี่ยการชุดทั้งชุดชุดโชว์ชุดแดนเซอร์นะคะ แล้วก็เขาเอิ้นอีหยังสเต็ปการโชว์สคริปต์การโชว์ค่ะ มันเป็นโชว์ที่ mass มาก แล้วมันเป็นโชว์ที่สุดอลังการ ซึ่งข่อยเบิ่งหมอลำมาหลายวงนะ แต่ว่าข่อยมาประทับใจอีสานนครศิลป์ย้อนเปิดโชว์วงแล้ว ตั้งแต่เริ่มโชว์วงจนฮอดจนจบข่อยบอกได้เลยว่าข่อยการันตีเลยว่าอีสานนครศิลป์ก็ยืนหนึ่งในเรื่องของหมอลำหมู่คือกันเด้อถ้าผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำหมู่นี่ข่อยแนะนำเป็นอีสานนครศิลป์เพราะได้ครบทั้งลำทั้งลำเรื่องนะคะครบหมดด้วยจ้ะลำเรื่องกับลำม่วนพี่น้อง แล้วอีสานนครศิลป์นอกจากโชว์วงเนี่ยก็จะตามด้วยโตเกียวลำซิ่งใช่ไหมโตเกียวลำซิ่งก็จะมีนำทัพด้วยครูจูนี่นะคะนี่ก็คือในเรื่องของลำซิ่งนี่ก็ยกให้ครูจูนี่น้องน้ำอุ่นน้องเวิร์นนะคะแล้วก็ยูรินะคะน้องแอนนี่นี่คือม่วนนี่แหละจ้าจวดจาดอีหลีหมอลำซิ่งอันโตเกียวนี่จวดจาดแห้งพี่น้องข่อยการันตีเลยว่าถ้าครูจูนี่ขึ้นเวทีใดนี่คือจวดจาดม่วนค่ะม่วนอีหลีค่ะแล้วที่สำคัญค่ะ ศิลปินอีสานนครศิลป์นะคะ ทุกๆคนเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ตอนแรกเลยเดี๋ยวข่อยสิบอกให้ฟังว่าข่อยบ่เคยเบิ่งคือเราดูหมอลำแต่ก่อนไม่เคยดูหลังๆมาก็จะดูหมอลำคณะนั้นคณะนี้นะคะ แต่พอมาเจอศิลปินของอีสานนครศิลป์พี่น้องข่อยมาพ้อเจมส์ยอดไทย ฟุตบอลนะคะ แต้มสี จุยอายปณิตาแม่เป้า แล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยแต่บอกเลยค่ะว่า ทุกคนเป็นศิลปินที่มีคุณภาพด้วยหนึ่งเสียงดีค่ะ เสียงดีสองโชว์ดีค่ะ การโชว์ของเขา เวลาเขาออกมานอกเวทีค่ะ ทุกคนจะแบบมีออร่าศิลปิน แล้วบ่แม่นว่าศิลปินแบบธรรมดานะคะ คือเวลาออกมานอกเวทีนะคะ ทุกคนจะดูแบบมี taste เป็นของตัวเอง ดูมีสไตล์เป็นของเจ้าของพี่น้อง แล้ว entertain หน้าเวทีได้แบบม่วนจ้ะอันนี้คือศิลปินของอีสานนครศิลป์นะคะ บอกเลยค่ะว่าศิลปินของเขาแบบเลิศขอใช้คำเดียวว่าเลิศเลิศทุกคนนะคะเราบัดนี่เรื่องของศิลปินนี่ นอกจากการโชว์แล้วแม่นของการแต่งตัว แม่นเป็นหมอลำก็จริง แต่การแต่งตัวเขาทุกคนแต่งชุดแต่งตัวออกมาเป็นชุดที่แบบ ดูหล่ออะดูหล่อดูสวย แบบดูมีสไตล์อะอีสานนครศิลป์ศิลปินเขาแบบดูมีสไตล์ดูมี taste นะและทุกคนก็เป็นแบบ taste เป็นแบบสไตล์เป็นของตัวเองอะแล้วมันโอเคมาก มันม่วนมัน joy แล้วมันทำให้เราเกิดความประทับใจไงแล้วมื้อคืนนี่ก็จะมีตลกคณะตลกกับม่วนค่ะแล้วมื้อคืนนี่อันครูจูนี่ขึ้นเล่นตลก พี่น้องม่วนคักเด้ออันมื้อคืนนี่ข่อยใช้คำว่าม่วนเฟืองอีหลีข่อยสิบอกให้ทั้งตลกนี่ข่อยตลกตั้งแต่ครูบากับน้ำอุ่นกับฝนยางออกมาแล้วล่ะ อันมาอันเทศอันเด้งดึงนั่นนั่นล่ะมานี่ครูจูนี่ออกมาแล้วก็อันบอสโนตออกมานี่คือแบบโอ้ยเรียกเสียงฮาได้ดีคักเลยนะคะ แล้วครูเจนนี่เล่นดีดีพี่น้องฉากที่เรียกเสียงหัวข่อยดังที่สุดคือฉากที่ยูริ ฉากที่ยูริย่างออกมาข่อยก็เบิ่งเนี่ยผู้ใด เออตอนแรกนึกว่าครูชินจัง แต่ครูชินจังอ่ะข่อยก็เคยเห็นแบบบทบาทนี้เพิ่นมาแล้วนะ เออพอบอกว่ายูรินี่คือแบบว่าขำกากมากเลยแบบเซอร์ไพรส์มาก แบบมันเซอร์ไพรส์แฮงอ่ะ เราไม่เคยเห็นยูริขึ้นเล่นตลกแล้วเล่นแบบว่ามุกค้นทองอ่ะ <laughs> เออ นี่คือแบบจึ้งเซอร์ไพรส์แฮงอ่ะ ยูริเล่นแบบเล่นตลกอ่ะ เออ เนาะกับแบบว่าเออก็ตลกเขาก็ครบเครื่องม่วนจ้ะ confirm ว่าสนุกนะคะ แล้วก็มีลำต่อกลอน ลำเรื่อง เป็นลำเรื่องลำเรื่องนี่กับม่วนคือกัน เออเป็นลำเรื่องกับม่วนแต่ว่าข่อยนั่นอันหลับไปก่อนยูริออกมานั่นสักพักหนึงข่อยก็หลับ เออแล้วเขาก็ตื่นมาอีกทีนึงตอนลำเรื่องค่ะเดี๋ยวบาดนี้เช้ายามมื้อเช้ามาข่อยก็วนเบิ่งลำเรื่องนะคะลำเรื่องประทับใจที่สุดนะคะข่อยก็บอกได้เลยว่า อีสานนครศิลป์นะคะ ชุดเพชร ข่อยมักมักดูเขาอีสานนครศิลป์จักแม่นข่อยเป็นหยังข่อยมักชุดเพชรอีสานนครศิลป์จักเป็นตัวนางเอกตัวร้ายตัวพ่อตัวแม่ ชุดเพชรเขาแบบ เออมัน match กับเวทีมากอะทุกคน มัน match กับเวทีมากๆเลยชุดเพชรแล้วเป็นลำเรื่องต่อกลอนแล้วมันทำให้ดูแบบ เอ้าลำเรื่องต่อกลอนดูไฮโซ <laughs> เออ ดูมีคลาสน่ะ ใครกับเขาก็เห็นอีสานนครศิลป์นี่แหละ สรุปง่ายๆเลยเจ้าภาพคะถ้าเจ้าอยากจ้างเจ้าจ้างอีสานนครศิลป์เด้อเจ้าได้ครบทุกอย่างเลย แต่ถ้าสิจ้างให้มันครบเครื่องก็คืออีสานนครศิลป์โตเกียวลำซิ่งเด้อเจ้าภาพคะเพราะว่าอีหยังมันได้ครบม่วนจ้ามือขึ้นนี่ได้10ข่อยให้เต็มร้อยเลยพี่น้อง แล้วไม่มีสะดุดนะคะ สคริปต์ของอีสานนครศิลป์ดีมาก สคริปต์การแสดงเขาดีมาก นะคะ แล้วก็บวกกับโตเกียวลำซิ่ง เอาโตเกียวลำซิ่งไปไว้ตรงช่วงที่มันโอเคอะตรงช่วงที่มันกำลังแบบ เขาทำอะไรคนกำลังจะสนใจอะเออแล้วมันปลุกความสนุกของเราได้แล้ว พอโตเกียวลำซิ่งขึ้นปุ๊บ เออแล้วก็มาต่อ ของอีสานนครศิลป์ก็คือมันได้อะมันแบบมันเข้ากันหมดเลยอะข่อยบ่ฮู้สิอธิบายจังไดพี่น้อง เอาเป็นมาอีสานนครศิลป์โตเกียวลำซิ่งอะมันเข้ากันหมดเลยทั้งเรื่องสคริปต์เรื่องการโชว์มันเฮ็ดให้อารมณ์ผู้เบิงอะเฮ้ยม่วนอีหยังต่อเป็นจังไดต่อไผสิออกมาอุ้ยออกมาแล้วประทับใจกันทุกคนเลยพี่น้อง นี่ล่ะอีสานนครศิลป์โตเกียวลำซิ่งที่เจ้าภาพต้องจ้าง เออ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของแม่ผู้ใหญ่เนาะว่ามันม่วนแบบใดข่อยก็อยากให้หมู่เจ้าเนี่ยเขาไปเบิ่งกันอีหลี เพราะว่าอีหยังคุ้มค่าถ้าซื้อออนไลน์109บาท ถ้าซื้อหน้างาน ร้อยเท่าใดล่ะ120บ่หรือ129นี่คุ้ม คุ้มอีหลีเออแต่ว่าบัตรหน้างานข่อยจำบ่ได้ว่ามันจักบาทเด้อแต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์109บาทเจ้านอนใส่ small talk อยู่เฮียนน่ะเจ้าก็คุ้มแล้วม่วนจ้ะแม่นแท้เจ้ามีทีวีใหญ่ๆนะเฮ็ดเป็น home theater จ้าเบิ่งอีสานนครศิลป์เบิ่งเมิดมื้อเมิดคืนนี่ โอ้ยฟินค่ะม่วนแน่นอนจ้ะสำหรับสายหมอลำนะจ๊ะฝากอีสานนครศิลป์นำแน่เด้อพี่น้องเป็นหมอลำ หมู่เป็นหมอลำหมู่ที่พวกเฮาอ่ะควรจับตามองเพราะบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างทั้งเวทีทั้งชุดโชว์สเต็ปอะไร ครบเครื่อง100คะแนนเต็มจ้ะ